สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำฟักทองกินเองนะครับเนาะ ก็เริ่มจากเอาฟักทองมาล้างให้สะอาดนะครับเนาะ แล้วก็มาผ่านะครับ ผ่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับเนี่ย แกะออกเป็นชิ้นๆ นะครับเนาะ แล้วก็เอามาหั่นนะครับ มันจะได้เป็นชิ้นจั่งซี้นะครับเนาะ นี่หั่นน้อยๆ นะครับ เอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับเด้อ แล้วมาปอกเปลือกครับ ปอกเปลือกไปจนหมดพู้นแหละครับ ปอกให้เกลี้ยงนะครับ ด้วยเวลาปั่นมันสิได้ปั่นง่ายๆ นะครับ เวลากินมันก็จะบ่มีกากติดคอนะครับเนาะ แล้วก็เอามาหั่นนะครับเนาะ ก่อนที่จะเอามาหั่นเนี่ย เราก็ไปล้างก่อนนะครับ ล้างเปลือกมันนะครับ ล้างเปลือกมันสะอาด แล้วก็มาหั่นครับ หั่นเป็นชิ้น ก็บ่ต้องเล็กต้องใหญ่ปานใดนะครับเนาะ พอกลางๆ ให้มันต้มง่ายๆ นี่
เดี๋ยวก็เอาลูกอื่นมาเชื่อม
เฮ็ดไปนำเรื่อยๆ ครับ นี่ผมก็นั่งปอกหั่นไปนำเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็เอาไปล้างน้ำเนาะครับเนาะ ไปล้างน้ำ ล้างหลายๆ รอบนะครับ ให้มันสะอาดจักหน่อยนะครับ นี่ล้างอีก ล้างประมาณสามรอบพู้นแหละครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาต้มแล้วครับเนาะ เราก็ใส่น้ำไปประมาณ น้ำก็จักสองส่วนต่อฟักทองหนึ่งส่วนครับ หลังจากมันเดือดแล้ว สุกแล้วนะครับ เนื้อมันนิ่มแล้วครับ นี่ครับ มันจะได้เนื้อเละๆ จั่งซี้นะครับเนาะ ก็เตรียมเอาไปปั่นนะครับเนาะ ก็จะมาปั่นนะครับ มาปั่นด้วยโถปั่นน้ำผลไม้ธรรมดานะครับเนาะ เอาพอประมาณนะครับเนาะ เอาให้มันได้พอประมาณที่มันปั่นได้นะครับ น้ำตอนเราต้มเราก็ใส่ใบเตยไปพร้อมนะครับเด้อ หรือว่าเราจะไปใส่ทีหลังตอนต้มอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ ถ้าใส่ก่อนตอนต้มมันสิหอมครับ นี่ครับ หลังจากปั่นแล้วมันสิได้เป็นจั่งซี้นะครับเนาะ มันสิเละๆ นิ่มๆ นะครับ อันนี้ก็เฮ็ดอีก ปั่นอีกเรื่อยๆ นะครับ จนเสร็จนะครับเนาะ
ไม่อยากให้ออกรสเค็มด้วย
แล้วบัดนี้เราก็เอามาต้มนะครับ ใส่เกลือไปนำหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ
อยากให้รส
ใส่เกลือเพื่อให้มันชูรสนะครับเนาะ
ใส่นิดเดียว
แล้วก็ใส่น้ำตาลครับ ใส่น้ำตาล ผู้ใดสิใส่ก่อนก็ได้ หรือผู้ใดสิใส่ตอนที่มันต้มร้อนๆ เดือดๆ นิดนึงแล้วก็ได้นะครับ ครับ อันนี้แล้วต้มเสร็จแล้วก็มากรอกใส่ถุงแล้วครับ อันนี้ ผู้ใดสิใส่แก้วกินก็ได้ครับ อันนี้ผมสิกรอกใส่ถุงเอาไปวัด เอาไป ผู้ใดสิขายก็ได้นะครับเนาะ อันนี้เราเฮ็ดกินเองนะครับเนาะ เฮ็ดกินเอง เฮ็ดไปวัดแหน่ครับ นี่ครับ วิธีการเฮ็ดแบบบ้านๆ นะครับ เฮ็ดน้ำฟักทองไว้กินเองนะครับ อันนี้ฟักทองเราปลูกเองนะครับเนาะ ปลูกเองเก็บมันเองนี่ครับ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับ ส่ำนี้แหละครับ